ในเทศกาลสงกรานต์นะคะเราก็จะมีการก่อกองทราย นะคะสวัสดีปีนี้ก็ให้ทุกคน
ทดสอบทดสอบทดสอบ 1 2 3 4ครับก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
มีความสุขนะคะวันนี้ก็ มาร่วมนะคะ ก่อกองทราย กับ ในหมู่บ้านนะคะความเชื่อของ
ในวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นนะครับวันสงกรานต์
การก่อกองทรายนะคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับทาง
ก่อกองทรายเพื่อนะคะ
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอ่างนะครับก็ได้
ก็ในทุกๆปีนะคะ
จัดโครงการนะครับสืบสาน
ก็จะมีการถ้าเป็นแถวชนบทบ้านเรานะคะ
อนุรักษ์ประเพณี สงกรานต์นะครับประจำปีนะครับซึ่งใน
ก็จะมีประเพณีสงกรานต์นะคะประชาชนคนในหมู่บ้าน
ปีนี้นะครับประจำปี งบประมาณ 2566 นะครับตรงกับวัน
ก็จะมาร่วมนะคะในการที่จะมา ช่วยกันนะคะ
พฤหัสบดีนะครับที่ 13 เมษายน
ก่อกองทราย รู้สึกปีนี้ก็จะใหญ่นะคะก็จะ
พุทธศักราช 2566 นะครับก็
ช่วยกัน
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ได้จัดนะครับ
ปักดอกไม้นะคะที่บ้านของเพื่อนๆได้ทำกันไหมเอ่ย
รดน้ำนะครับผู้สูงอายุนะครับเพื่อขอพรนะครับ
นะคะก็จะมีรดน้ำผู้สูงอายุแล้วก็วันนี้ยังไม่เสร็จนะคะก็จะช่วยกัน
กับผู้สูงอายุณวัดบ้านหนองกระเดียว
ปักดอกไม้ครูก็มาช่วยเขาด้วยนะคะที่บ้านของทุกคนได้ทำกันไหมคะก่อกองทรายก็จะมีดอกไม้
ตำบลท่าอ่างอำเภอที่ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ได้จัดโครงการนะครับสืบสานประเพณีไทยแล้วนะครับ
นะคะเก็บดอกไม้มาแล้วก็จะ
ก็
ช่วยกันปักนะคะช่วยกันร้อยช่วยกันปักตั้งแต่เช้าวันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ
หลังจากนั้นนะครับทาง บ้านหนองเสลียของเรานะครับทั้งสองหมู่บ้านนะครับวันนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ได้
ก็น่า จะอีก สักพักหนึ่งนะคะก็ สำหรับการก่อกองทรายความเชื่อนะคะก็คือ
จัดกิจกรรมนะครับในการประเพณีแข่งเรือนะครับ แล้วก็มวยทะเล
เมื่อ หากได้ไปเกิดก็จะไม่ตกนรก
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับก็กีฬาสองชนิดนี้นะครับก็มีนะครับผู้เข้า
นะคะ จะไม่ตกนรกแล้วก็หากได้เกิดใหม่ก็จะเป็นคนที่มีเกียรติยศมี
ร่วมการแข่งขันนะครับทั้งสองหมู่บ้าน นะครับไม่ว่าจะเป็น หมู่ 7 และหมู่10นะครับโดยการนำของ
ชื่อเสียงนะคะ ชัดไหมคะ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้เห็นเนาะสำหรับวันนี้นะคะ
ท่านผู้ใหญ่นะครับทั้งสองท่านนะครับทั้งสองหมู่บ้านร่วมด้วยกับผู้นำนะครับ
ครูก็อยู่ตรงนี้
ได้จัดนะครับกีฬานะครับแข่งเรือและมวยทะเลนะครับ
นะคะ สำหรับ
เพื่อ
ความเชื่ออีกอย่างก็คือ
จะได้นะครับให้กับนะครับ
พวกเรานะคะมาวัด
พี่น้องในชุมชนทั้งสองหมู่นะครับ
แล้วก็จะเดิน
อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนนะครับร่วมสนุกร่วมสนานกัน
ทั้งดินทั้งทราย นะคะติดเท้าออกไปก็เราก็จะนำมาคืน
ดีกว่าออกไปข้างนอกนะครับจะเกิดอันตรายเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็
ที่วัดนะคะเป็น พุทธบูชานะคะตัวนี้ก็จะ
ขอเชิญนะครับพี่น้องมาชม
ต้อง นำมาคืนในแต่ละปีนะคะเป็นความเชื่อ
นะครับลูกและหลานนะครับหรือว่าพี่ๆนะครับ
อาจจะเป็นธรณีสงฆ์นะคะเราต้อง
ร่วมการแข่งขันในกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็น
นำทรายมาในแต่ละปีนำมาคืนให้กับทางวัดนะคะก็จะมาช่วยกัน
กีฬานะครับพายเรือ นะครับ สองฝีพายนะครับตอนนี้ก็ได้ประกบ
แบบนี้แหละ นะคะ
คู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้รับสมัครจาก
นะคะก็ให้ดูบรรยากาศเนาะว่าครูทำอะไรอยู่วันนี้ก็ไม่
พี่น้องนะครับจำนวน 16 ทีมด้วยกันนะครับแล้วก็มวยทะเล
ได้สอนนักเรียนนะคะ
นะครับก็ 10 คู่ด้วยกันนะครับทีนี้
วันนี้ครูไม่ได้สอนแต่ว่าก็มาถ่ายให้เห็นว่าครูทำอะไรอยู่นะคะก็จะมี
น่าจะ มันนะครับมันแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับก็
ลูกหลานนี่แหละลูกหลานก็มาช่วยกันนะคะ
ในส่วนนี้นะครับประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นดาวเรืองนะคะใช่ไหม
ในวันพรุ่งนี้นะครับ หลังจากที่
ตัวนี้จะเป็นดาวเรืองเราก็จะใช้ดาวเรืองก็คือความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ใครมีดอกไม้ก็เราก็จะนำมารวมๆกันนะคะ
ในช่วงเช้านะครับ เราก็ร่วมกันนะครับ ทำบุญตักบาตรนะครับก็หลังจากนั้นนะครับก็ในช่วงเวลา 8:30 นนะครับก็
ในแต่ละคนมีดอกดาวเรืองดอกรักนะคะ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอ่างนะครับ
ก็จะ นำมาช่วยกันนะคะ
ก็จะได้นะครับจัดโครงการนะครับมา
ก็เป็นประเพณี ของเราเนาะพรุ่งนี้ครูจะ
เพื่อนะครับ
ถ่ายให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ
เชิญผู้สูงอายุในหมู่บ้านของเรานะครับโดย
ผู้สูงอายุที่จะมา
ให้นะครับอายุ 70 ปีขึ้นไปนะครับมาเพื่อมารับ
รดน้ำนะคะรดน้ำสงรดน้ำ ผู้สูงอายุ นะคะ
นะครับมาอวยพรนะครับให้
ก็เป็นประเพณีนะคะ
กับ
ขอให้ทุกคนนะคะสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคน
ในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะเที่ยวก็ให้เที่ยวอย่างมีความสุขก็โปรด ระวังด้วยนะคะก็สำหรับปีนี้จะไปตรงไหนก็ขอให้ มีความสุขนะคะ สนุกสนานในประเพณีปีใหม่ของไทยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะสวัสดีสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะ สำหรับวันนี้ ก็คงจะประมาณนี้นะคะเที่ยวอย่างสนุกนะคะแล้วก็ดูแลลูกหลานด้วยลูกหลานของเรานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ